สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Overwatch 2 ครับ คลิปนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของบล็อกผู้พัฒนาอันล่าสุดจาก Aaron Keller รวมถึงข่าวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการ nerf Junkrat หรือการนำ map 2CP กลับเข้ามา มีประเด็นอื่นด้วย ส่วนจะมีประเด็นอะไรบ้าง ไปคุยกันครับ วันนี้เราจะมาแปล dev blog นะครับ Director Take ของ Aaron Keller นั่นเองเรื่องของ Balancing Hero แล้วก็ Matchmaking การปรับสมดุลฮีโร่แล้วก็ระบบการหาห้องในซีซั่นที่ 3 มาเริ่มกันเลยนะครับ Developer Blog นี้มี 2 หัวข้อหลักเนาะ เรื่องแรกก็คือสมดุลฮีโร่ในซีซั่นที่ 3 ย่อหน้าแรกนะครับ เขาบอกว่าเขาได้รับ feedback มาค่อนข้างเยอะว่าสมดุลในซีซั่นที่ 3 เนี่ยถือว่าดีขึ้นมาก และดีที่สุดตั้งแต่ Overwatch 2 เปิดตัวมาเลยก็ว่าได้ อันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะคิดเหมือนกัน แต่โอเค บางคนอาจจะไม่คิดอย่างนั้น ถามว่าทำไมหลายคนถึงคิดแบบนั้นละกัน คือผมส่วนตัวเลยนะ ผมคิดว่า patch นี้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราเทียบกับซีซั่น1และซีซั่น2 patch นี้เป็น patch ที่ทำให้เราเห็นความหลากหลายของแต่ละตำแหน่งได้ค่อนข้างมาก เราเห็นชัดเลยว่าทั้ง role tank ทั้ง role DPS ทั้ง role support ดีขึ้นมาก ๆ มีคนหยิบกันหลากหลายตัวมาก ๆ ทีนี้เรามาเริ่มกันไปทีละตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งแรกครับ support ด้านบวกก่อนเลยที่เราจะพูดถึงเนาะก็คือมีการหยิบ support แทบทุกตัวในแต่ละระดับ rank หนึ่งเลยคือ Brigitte เนี่ย win rate สูงสุดในซีซั่นนี้ในเกือบทุกระดับ ยกเว้น top 500 ที่เซนเนี่ยขยับขึ้นมานำนะครับ win rate อยู่ประมาณ 50%โดยเฉลี่ย ทั้ง Brigitte ทั้งเซนยาต้าส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงกันข้ามเลยก็คือคิริโกะกับมอยร่าสองตัวนี้ win rate อยู่แค่ 45%ห่างกัน 10%นะครับ อันนี้คือเยอะนะ ถามว่ามันแสดงให้เห็นอะไร แสดงว่าฮีโร่ที่ win rate เยอะไม่ใช่ฮีโร่ที่ถูกหยิบมาเล่นมากที่สุดเขาก็ไปดูต่อครับว่าฮีโร่ตัวไหนเล่นเยอะที่สุดเนาะคำตอบก็คืออานาคิริโกะเมอร์ซี่ อันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเดาได้ด้วยซ้ำเพราะว่าแทบทุกตาที่คุณเล่น คุณมักจะเจอ 3 ตัวนี้เสมอ เจอเยอะมากๆ เซนนะมันมีโผล่บ้าง Brigitte มีโผล่บ้าง มอยล่าก็มีโผล่บ้าง ถูกไหมแต่ว่าอานาคิริโกะเนี่ยสองตัวเนี้ยมันแทบจะล็อกเลย ถ้ามันหลุดจาก 2 ตัวนี้ไปตัวต่อมาก็คือเมอร์ซี่3ตัวนี้ก็เลยเป็น top pick ของ support ในแทบจะทุกระดับ rank จนกระทั่ง Silver กับ Bronze ครับ ใน rank Silver กับ Bronze เนี่ยมอยล่าถูกหยิบมากกว่า 3 ตัวนี้ขึ้นมานิดหน่อย ถามว่าทำไมก็ผมว่าประเด็นก็คล้ายๆเดิมก็คือ คนใน rank Silver กับ Bronze อาจจะ aim ไม่ค่อยแม่น หรือว่าอยากเล่นตัวที่เล่นง่ายก่อน เพื่อให้เขาเข้าใจเกมมากขึ้นอะไรแบบนี้ แปลว่าการเล่นมอยร่าที่แบบการ heal ก็ไม่ได้ heal ยาก คือแค่เล็งให้โดนเพื่อนแค่เนี้ยเราไม่ต้องเล็งแม่นมาก มันก็ heal เพื่อนได้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ rank ไม่สูงมากเนี่ยอาจจะเลือกเล่นมอยร่ากันค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรารู้อย่างนี้แล้วมันก็ค่อนข้างเหมือนตรงข้ามกับความเข้าใจของเราเหมือนกันเนาะว่า เอ๊ะทำไมคิริโกะเนี่ยถึงโดนหยิบมาเล่นเยอะมากๆเลยนะ ในระดับสูงๆอะแต่ว่าดันมี win rate ที่ต่ำขนาดนั้นเออต่ำขนาด 45%อะในขณะที่ตัวอื่นที่มันสูงมากๆอะคือ 55%มันต่างกันเยอะปะบริกิตเนี่ยมันดันมี win rate สูงที่สุดก็คือ 55%แต่ว่ากลับไม่ค่อยมีคนหยิบมาขนาดนั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันว่า เอ้ย ในเมื่อ Brigitte win rate มันเยอะขนาดนั้นแปลว่าตัวมันน่าจะเก่งหรือเปล่าหรือยังไง แต่ว่าคนดันไม่ค่อยหยิบมาเล่นกัน เออดันมีแต่คนไปหยิบแบบคิริโกะกันซะเยอะ แล้วปรากฏว่า win rate ก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น แล้วทำไมคนยังจะเลือกเล่นคิริโกะกันอยู่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจนะครับ ทีมงานก็เลยบอกว่าเท่าที่เข้าใจตอนนี้คือผู้เล่นระดับสูงอะเวลาเขาหยิบฮีโร่ตัวไหนมา มันคงมีเหตุผลบางอย่างให้เขาหยิบมานั่นแหละ เพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเหตุผลนั้นมันคืออะไร เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คงต้องจับตามองไปเรื่อยๆว่ามันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวอาจจะมีการปรับสมดุล support อะไรก็ว่าไปในอนาคตเนาะถ้าเขารู้เหตุผลมากขึ้น อันนี้จริงๆผมว่ามันก็อาจจะต้องเดาๆกันไป ถ้าเราแบบคุยกันเองอะนะคืออาจจะบอกว่าเฮ้ยคิริโกะเนี่ยถ้าเป็นระดับสูงอ่ะมันถูกหยิบมาเพราะว่า 1 คือมันสามารถไปตัด DPS ฝั่งศัตรูหรือว่าตัด support ฝั่งศัตรูได้ด้วยตัวเอง มันเป็นไปได้ เออเขาก็เลยแบบเอออาจจะหยิบคิริโกะมาหรือเปล่า เพราะสาเหตุนี้ไหม ต่อให้สมมุติว่าเราไป flank แล้วเราแบบศัตรูหันมาสนใจเรา เราใกล้ตาย เราก็สามารถเอาตัวรอดกลับมาหาเพื่อนได้ คนในระดับสูงๆอาจจะหยิบคิริโกะมากกว่า Brigitte ด้วยสาเหตุนี้หรือเปล่า ตำแหน่งต่อมาก็คือ tank ครับ tank เขาบอกว่าตอนนี้อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดี คือแทบจะไม่มีแท้งตัวไหนที่ไม่ดีเลยคำถามผมคือหรอวะ เข้าใจ feeling ผมใช่ไหมคือโอเคแหละแท้งส่วนใหญ่มันก็ค่อนข้างดีใช่ แต่ว่าจะบอกว่ามันทุกตัวมันก็ไม่ใช่อ่ะ คือมันไม่ใช่ทุกตัวแน่ๆ เขาใช้คำว่า it's almost hard to pick a bad tank คือมันเกือบจะยากมากที่จะสามารถหยิบแท้งแย่ๆมาได้ในแมตช์แมตช์หนึ่ง เพราะว่าทุกตัวมันดีหมดอ่ะประมาณนั้นความหมายเขา ปัญหาก็คือมัน almost ไง แปลว่ามันมีแท้งบางตัวที่ยังแย่อยู่ ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันคือใครครับ มันคือ Roadhog ยังไงล่ะ <laughs> Junker Queen ยังไงล่ะอย่างเงี้ยอ่ะผมว่า Junker Queen ตอนนี้เล่นได้มากกว่า Roadhog ถ้าถามผมนะ มันก็เลยแบบเอ๊ะนิดนึงอ่ะนะ ก็ติดตรงนี้นิดนึงอ่ะไปต่อนะครับ ไปต่อ เขาบอกว่าตอนนี้ Reinhardt win rate สูงสุดสำหรับแท้งในแทบจะทุกระดับ win rate เท่าไหร่ 58%ในช่วง rank Bronze จนถึงแพลตินัมครับ คือมัน <laughs> เยอะกว่า support อีก คือ support 55 Reinhardt นี่คือ 58%นะครับ ในช่วง Master ขึ้นไปเนี่ย Sigma ก็ขยับขึ้นมาตบ Reinhardt ร่วงลงไปเนาะ Sigma win rate อยู่ประมาณ 55%นะครับในช่วง Master จนถึง top 500 ต่อมาก็คือเรื่องของ Roadhog มีพูดถึงอยู่นิดหน่อย เขาบอกว่า Hog ตอนนี้ก็ติดหล่มอยู่เหมือนกัน คือเล่นค่อนข้างลำบาก ใช้ชีวิตลำบาก ถึงจะมีบางสถานการณ์ที่อาจจะเล่นได้บ้างอยู่ดี แต่ผมบอกเลยว่าสถานการณ์ที่เล่น Hog ได้ตอนนี้คือมันแบบมันน้อยอ่ะ มันน้อยจนแทบไม่มีอ่ะ คือถ้าคุณหยิบ Hog มาแล้วฝั่งตรงข้ามหยิบแท้งตัวอื่นอ่ะ มันก็แทบจะดีกว่าเสมอที่คุณจะเปลี่ยน Hog ไปเป็นตัวอื่นเนอะปะต่อมาก็พูดถึง Winston กับ Zarya ครับว่าตอนนี้ก็เล่นได้ดีบ้างในช่วงของ rank บาง rank นะครับ ไม่ได้ทุก rank เนาะ ส่วนแท้งตัวอื่นก็นอกจากนี้ดูไม่แย่เลยในทุกระดับ rank ต่อมาเขาพูดถึง Wrecking Ball ครับ Wrecking Ball เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่คนคุยกันมากที่สุดแล้วในตอนนี้ คือบางคนเนี่ยมองว่า Wrecking Ball แม่ง OP บางคนก็บอกว่าเอ้ย Wrecking Ball ตอนนี้คือดีแล้วเออคือไม่ต้องไปไม่ยุ่งกับมันแล้วปล่อยมันอย่างเงี้ยโอเคละอีกบางส่วนที่เหลือก็คืออาจจะแบบเห็นด้วยกับทั้งสองฝั่งเลยแบบเอ้ยมันก็ทั้ง OP แต่มันก็โอเคแล้วนะอะไรเงี้ยหมุนไปหมุนมาคือแต่ละคนความเห็นมันมั่วไปหมดเออมันมีหลายความเห็น win rate ของ Wrecking Ball เนี่ยอยู่ใน top 3-4 ของแทงนะครับในแทบจะทุกระดับเลย อยู่ระหว่าง 51-55% 51-55% นี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับถือว่าเยอะแล้ว ส่วนของการหยิบมาเล่นเนี่ยคือใน Metal Rank จะค่อนข้างต่ำสำหรับ Wrecking Ball Metal Rank ก็คือ rank ช่วง Bronze ถึง Diamond ถามว่าอะไรสาเหตุหลักผมคิดว่าก็เรื่องความสามารถในการเล่นนั่นแหละ บอลมันเป็นตัวที่ต้องชำนาญ ต้องเข้าใจ map ต้องเข้าใจว่าเรา เล่นยังไง คือมันไม่ได้ง่ายขนาดแบบ Reinhardt ที่แบบเราเข้าไปทุบๆๆแล้วก็รอเพื่อน heal แล้วก็กางโล่อะไรเงี้ยแล้วก็จบ แต่ว่า Wrecking Ball มันยากกว่านั้น คือมันต้องเข้าใจหลายอย่างมากขึ้นเนาะถึงจะเล่นได้นะครับ การหยิบมาของ Wrecking Ball สูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อ rank ของผู้เล่นสูงขึ้น ใน top 500 Wrecking Ball เป็นแทงที่ถูกหยิบมากที่สุด <laughs> ผมไม่ค่อยแปลกใจ อันนี้ผมพูดตรงๆ คือไม่ค่อยแปลกใจเลยนะครับ ว่า <laughs> ทำไมมันถึงจะถูกหยิบเยอะขนาดนั้น เออ มันเก่งจริงอะตอนนี้ก็เลยกำลังดูอยู่นะครับว่าควรจะปรับอะไรกับ Wrecking Ball เพิ่มเติมไหม ไม่อยากให้ผู้เล่นเนี่ยเจอแต่ Wrecking Ball ในทุกๆ แมตช์ที่เขาเล่นเหมือนกัน รอดูต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับ Wrecking Ball แต่ผมว่าเอาจริงนะ ถ้าจะปรับตอนนี้มันอาจจะปรับ nerf ได้สักนิดหน่อยอะถ้า nerf ไม่ต้อง nerf เยอะ รอดูว่าทีมงานจะตัดสินใจยังไงแล้วกัน ย่อหน้าต่อมาพูดเรื่อง DPS ครับ DPS เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก มีอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะ เรื่องแรกคือถ้าเรามองที่ตัวเลขของ DPS เขาบอกว่ามันดูสมดุลในภาพรวม คือซีซั่น3เนี่ยถูกหลายคนเรียกว่าซีซั่นแห่ง hitscan ครับ ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือมันน่าจะถูกเรียกว่าซีซั่นแห่ง Cassidy ด้วยซ้ำเพราะว่า Cassidy โดน buff มาเนาะเรื่องของระยะการยิงนะครับ <laughs> แล้วก็มีเรื่องแบบการปรับ Sojourn แล้วก็มี buff หลาย ๆ ตัวละครเพิ่มมาสำหรับ DPS เนาะมันทำให้ DPS เนี่ยเราได้เห็นหลาย ๆ ตัวถูกเล่นมากขึ้น ตอนนี้มี Cassidy มี Pharah มี Widowmaker มี Tracer ที่เราเห็นคนหยิบกันมากขึ้น ถ้าให้ผมพูดอะผมว่า Widow กับ Tracer เนี่ยมันถูกหยิบค่อนข้างเยอะอยู่แล้วใน rank สูง ๆ แต่ว่า rank ต่ำๆอะสองตัวนี้อาจจะไม่ค่อยถูกหยิบเท่าไหร่ นอกจากนั้นเนี่ยสำหรับ Cassidy เองเนี่ยถูกหยิบเยอะมากๆในทุก rank ยกเว้น top 500 ที่เสมอกับ Tracer อยู่ ต้องบอกเลยว่า Cassidy เนี่ยขยับขึ้นมาเรื่อยๆเนาะหลังจากที่โดน buff มาถูกหยิบขึ้นเยอะมากนะครับ 30%ของแมตช์ทั้งหมดมี Cassidy ในทั้ง 2 ทีม จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า Symmetra ก็เห็นได้ค่อนข้างเยอะ แต่สำหรับ Symmetra เนี่ยจะเป็นในช่วงที่ rank ไม่สูงมาก ถ้าเป็น rank ช่วงสูงๆแล้ว Symmetra ก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ DPS win rate อยู่ประมาณ 47 ถึง 53% Pharah Widow Tracer Symmetra เป็น 4 ตัวที่อยู่บนๆ แต่ว่า win rate เนี่ยเหวี่ยงบ่อยมากสำหรับ DPS rank ต่ำๆที่ win rate สูงสุด เขาบอกว่าคือ Symmetra กับ Torbjörn เป็น 2 ตัวนี้เสมอมา และความจริงอีกอย่างก็คือ Symmetra เนี่ยเป็นตัวละครที่มี win rate สูงที่สุดภายในเกมนี้ วัดกับทุกตำแหน่ง Symmetra เป็นตัวที่ win rate สูงที่สุดภายในเกมนี้ ยกเว้นใน rank ที่สูงกว่า Master ขึ้นไป ถ้าเป็นใน rank ที่ต่ำกว่า Master เนี่ย Symmetra win rate สูงที่สุดในเกมนี้เลย ในทุกตัวละครเลย ไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรก็ตาม นะ ถามว่าเท่าไหร่เขาไม่บอกแต่ผมว่าน่าจะแบบเกือบ 60%นะ เออ เพราะว่าถ้าเราย้อนไปอ่ะเนี่ย เราจะเห็นว่า Reinhardt อ่ะ 58%แต่ Reinhardt ยังไม่สูงที่สุดในทุกตัวละคร ซิมสูงสุดแปลว่ามันต้องสูงกว่า Reinhardt อีกอะมันต้องสูงกว่า 58 น่าจะ 59 หรือ 60 อะไรอย่างงี้เลย อีกตัวหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือ Sombra Sombra เนี่ยได้ buff มานิดหน่อยใช่ไหมครับ ก็ขยับ win rate ขึ้นมาหน่อยเป็น 46%ในช่วง rank Diamond และสูงกว่า แปลว่าจริงๆแล้ว Sombra ใน rank ที่ไม่สูงมากคนก็อาจจะแบบไม่ค่อยเล่น หรือว่าหยิบมาเล่นแล้วก็ไม่ชนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว Sombra เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างยากนะ ภาพรวมก็คือประมาณนี้สำหรับ DPS เนาะ ตอนนี้เขาบอกว่าภาพรวมเนี่ยเราน่าจะทำ patch ปรับสมดุลช่วงกลางซีซั่นทีเดียวเลยนะครับ อย่างที่เราเห็นว่า hotfix ล่าสุดอะมีแค่แก้ bug ไม่มีการปรับสมดุลตัวละครเลยถูกไหมเพราะว่าเหตุผลตรงนี้แหละ คือเขาบอกว่าสมดุลตอนนี้มันค่อนข้างโอเคแล้ว ถามว่าผมเห็นด้วยไหมผมก็ค่อนข้างโอเคนะ support มันเล่นได้หลายตัวจริงๆ แล้วเราก็ค่อนข้าง happy อะรอ patch กลางซีซั่นทีเดียวนะครับที่จะมีการปรับสมดุลอีกทีหนึ่งเนาะลงมาที่ย่อหน้าต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยจะเริ่มเข้าเรื่องที่ 2 แล้ว ระบบหาห้อง Matchmaker ที่เขาปรับมาในซีซั่นนี้ เป้าหมายหลักของซีซั่นนี้คือเขาปรับให้มันสามารถจับคู่ผู้เล่นให้ MMR ต่างกันน้อยที่สุด ในแต่ละตำแหน่งได้ ก็คือสมมุติว่าแท้งเราเนี่ยเป็น Diamond แปลว่าแท้งฝั่งตรงข้ามก็ต้องเป็นแท้งที่ใกล้เคียงกับ Diamond ในแต่ละตำแหน่งจะ MMR ไม่ห่างกันมาก อันนี้ผมว่าเราเห็นกันได้ค่อนข้างเยอะนะว่ามันปรับมาโอเคขึ้น ผมว่ามันค่อนข้างสูสีขึ้น ในแต่ละตำแหน่ง เขาบอกว่าพอลองทำแบบนี้เนี่ยแล้วได้ผลจริงๆ เท่าที่ดูมาก็คือแต่ละแมตช์ MMR ใกล้กันมากกว่าเดิมสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกัน คือถ้าตำแหน่งเดียวกันอ่ะมัน MMR ใกล้เคียงกันแล้วอ่ะแปลว่าพอเราเอาไปเฉลี่ยทั้งทีมอะครับมันก็จะใกล้เคียงกันมากขึ้นด้วยย่อหน้าต่อมาเขาบอกว่านอกนั้นเนี่ยมีผลดีอื่นๆที่ตามมาด้วย ใน rank เนี่ยหาห้องไวขึ้น อันนี้ผมเห็นชัดเจนมาก <laughs> ผมเห็นชัดเจนมากว่าหาห้องไวขึ้นจริงเว้ย ยิ่งเป็น rank สูงๆ คือหาห้องไวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ คุณภาพเฉลี่ยโดยรวมของแต่ละแมตช์ก็ดีขึ้น และแมตช์ที่หาห้องนานๆเนี่ยก็คุณภาพดีกว่าของเดิมด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยคือถ้าเรายิ่งรอนานเนี่ยมันจะยิ่งหา rank ที่ห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมเพื่อให้มันเจอห้องสักที ไม่ต้องรอแบบตลอดไปอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ไม่ได้เล่น ตอนนี้เนี่ยคือมันก็ยังเป็นหลักการนั้นอยู่นะครับ แต่ว่ามันน่าจะไม่ห่างเท่าเมื่อก่อนแล้ว เท่าที่ผมเล่นมาผมก็สังเกตได้ว่ามันก็ใกล้เคียงกันมากขึ้นนะ ในแต่ละตำแหน่งนะ โอเคไหมแต่ทีนี้ มันก็มีด้านที่ไม่ดีเหมือนกันครับ ด้านที่ไม่ดีก็คือตอนนี้ที่เขาเจอนะ มันทำให้โหมด Unrank หรือว่า Quick Play เนี่ยหาห้องนานขึ้นครับ อันนี้ผมว่าเราน่าจะเห็นกัน มันมีอยู่บางวันอ่ะผมหา Quick Play แบบ 5 นาทียังหาไม่เจอ กด flex นะ คือนานกว่าหา rank อีกอ่ะ ผมหาห้อง rank ผมหาแบบบางทีไม่ถึงนาทีเจอห้องแล้ว แต่หาห้อง Quick Play หา 5 นาทียังไม่เจออะไรอ่ะ <laughs> คือเรื่องปะมันงงๆ มันแบบอันนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้คาดคิดนะ เป็นผลกระทบที่ตามมานะครับ ยิ่งสมมติว่าถ้าในตี้เนี่ยมีคนที่ MMR ห่างกันมากๆ จะยิ่งหานานขึ้นไปอีก ตรงนี้เขาบอกว่าเราปรับแล้วน่าจะหาห้องได้ไวขึ้นแล้วนะครับสำหรับห้อง unrank ล่าสุดก็เห็นได้ว่ามันเร็วขึ้นแล้วนะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีปนๆกันอะบางทีก็อาจจะหานานอยู่ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงด้วยผมว่า ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าได้ feedback มานะครับ เรื่องการแพ้รัวๆ แล้วก็ชนะรัวๆ ก็คือ win loss streak ทีมงานบอกเลยว่าถ้าพูดให้ชัดๆนะ คือเขาไม่ได้พยายามจะทำให้ไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น เพื่อควบคุม win rate ของแต่ละผู้เล่น คือมันเกิดขึ้นได้อ่ะพูดงี้แล้วกันมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เขาก็เลยกำลังเช็คอยู่ว่าตอนนี้ไอสิ่งที่ผู้เล่นแจ้งมา มันเกิดด้วยเหตุผลอะไร แล้วเดี๋ยวอนาคตก็จะมีการเอาข้อมูลมาแบ่งปันมากกว่านี้นะครับ แต่คือ win loss streak เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ คือเขาไม่ได้มีระบบที่บอกว่าห้ามเกิด win loss streak นึกออกปะคือถ้ามันจะเกิดขึ้นอ่ะ มันก็เกิดขึ้นได้ ย่อหน้าต่อมานะครับ ปัญหาหลักที่ได้ยินตอนนี้เนี่ย คือหลายคนเจอคนที่ระดับห่างกันมากๆ ในโหมด rank ครับ อันนี้ผมว่าหลายคนเจอเหมือนกัน ต้นซีซั่น3 rank Plat ไปเจอ GM rank แบบ Silver ไปเจอ Master อะไรเงี้ย ผมว่าหลายคนน่าจะเจอกัน หรือว่า rank Gold ไปเจอ Master เขาก็เลยอธิบายก่อนว่า ก่อนซีซั่น3มาเนี่ย ผู้เล่น 5%ที่ต่ำที่สุดของ Grandmaster จะเจอกับผู้เล่นที่ห่างกันมากสุดเนี่ย 7 ขั้น ก็คือ Gold 3ถึง Silver 5 อะไรแบบนี้นะครับ พอเราอัพ patch ซีซั่น3มาแล้ว ปรากฏว่าจาก 7 ขั้นนี้มันกลายเป็นเพิ่มเป็น 12 ขั้น หรือว่ามากกว่านั้นด้วยซ้ำคำถามของผมนะคือทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ดูเหมือนเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ได้บอกเหตุผลมานะครับ แต่ว่าโอเค สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพออัพ patch ซีซั่น3มาแล้ว มันทำให้ความห่างตรงเนี้ยมันมากขึ้น ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แต่มันมากขึ้น มันก็เลยทำให้ช่วงเกมแรกๆอ่ะของซีซั่น3เราเจออย่างที่เราเจอครับ ที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมผม rank แบบ Platinum ผมไปเจอ Grandmaster วะ หรือแบบผมไปเจอ top 500วะอะไรเงี้ย หรือว่าโกเฮ้ยทำไมโดนจับไปอยู่ในห้อง rank Master เฉยเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับ มีให้เห็นกันอยู่นะ ถ้าใครได้ติดตามตามโพสใน community อ่ะผมว่าเจอเยอะ ตอนนี้เขาก็เลยบอกว่ากำลังปรับปรุงอยู่นะ ตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้ว ตั้งแต่ตอนรู้แล้วว่ามันมีผลกระทบนะครับ ปรับปรุงอยู่แทบจะทุกวันเลยนะครับ แล้วตอนนี้ตัวเลขนี้ก็ถูกลดจาก 12 ลดลงเหลือ 9 ขั้น คือค่อยๆแคบลงแล้ว แล้วเดี๋ยวใน patch กลางซีซั่น3เนี่ยจะมีการปรับปรุงมากขึ้นด้วย น่าจะทำให้มันแคบลงได้อีก อย่างน้อยเนี่ยผมว่าต้องกลับมาอยู่ที่ 7อะตอนนี้มันยัง 9 ขั้นอยู่ คือมันก็ยังห่างเยอะอยู่นะ ผมว่าถ้ากลับมา 7 ก็โอเค ก็ดีขึ้นถูกไหมแต่ยิ่งแคบอะยิ่งดี เพียงแต่ว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อการหาห้องนานขึ้น อันนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ต้องไป balance ระหว่างเวลาการหาห้องกับคุณภาพห้องที่ได้ สุดท้ายก็คือเขาบอกว่านี่แหละ dev blog นี้มีแค่นี้เดี๋ยวอนาคตมาคุยกันอีก ไปเล่นกันเยอะๆ ประมาณนั้น คือมีข่าวอีกหน่อยครับ กิจกรรมที่ให้ทุกคนเข้าร่วม challenge ให้ทุกคนเล่น quick play ให้ทุกคนเล่น rank เยอะๆ ใช่ไหมตอนนี้ผลสรุปออกมาแล้วนะครับ ก็คือโปแลนด์ชนะเป็นอันดับ 1 แล้วก็มีตุรกีอันดับ 2 มีฮ่องกงอันดับ 3 อันนี้ไม่มีอะไร ไปต่อ ข่าวต่อมาคือ Los Angeles Gladiator อาจจะต้องยุบทีมหลัง Overwatch League 2023 ครับ ถ้าใครได้เห็น roster ของ Gladiator แล้วนะ น่ากลัวมาก ปัญหาก็คือว่าหลังจบ 2023 ไป LA Gladiator อาจจะต้องยุบทีมครับ มันมีปัญหาหลังบ้านเนาะเขายังทำงานอยู่ แต่ว่าถ้ายังหาคนมาซื้อแฟรนไชส์ไปทำต่อไม่ได้เนี่ย ก็น่าต้องยุบทีมทิ้งครับ อันนี้ก็เป็นข่าวน่าเศร้าสำหรับแฟนๆเนาะ แต่ว่ามันยังไม่แน่นอน สุดท้ายแล้วคือถ้ายังมีคนมาซื้อทำต่อ มันก็น่าจะยังไม่โดนยุบนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งพอผมเห็นสีเหลืองๆแบบนี้ ผมก็นึกถึง แล้วคุณก็นึกถึง และทุกคนก็นึกถึง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com ซื้อ Overwatch Coin ราคาถูกง่ายๆ ไม่ต้องให้ ID หรือ Password เพียงเข้าร้านค้าในเว็บไซต์ Overwatch กดซื้อ Overwatch Coin และเลือกแพ็คที่คุณต้องการ เลือกข้อมูลการชำระเงินผ่าน Razer Gold และก๊อปลิงก์ที่ได้ไปวางให้แอดมินในไลน์ได้เลย เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%มีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการใหม่ล่าสุดสำหรับผู้ซื้อแพ็คเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้วสูงสุดนาน 10 เดือน ต้อง Richman Shop อีกเรื่องหนึ่งคือเขาบอกว่ากำลังจะทำ Competitive Progress UI อันใหม่ คือจะทำเพื่อบอกว่าตอนนี้เราอยู่สูงกว่าใครใน rank เรากี่เปอร์เซ็นต์ สมมติว่า rank Gold เนี่ยมีคน rank Gold อยู่ 100%ใช่ไหมเราเนี่ยก็อยู่ rank Gold เหมือนกัน เราอยู่ประมาณเปอร์เซ็นต์ทายที่เท่าไหร่ภายใน rank Gold ก็คือมีคนอ่ะที่ต่ำกว่าเราอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างสมมุติว่าเราบอกว่าเราอยู่เปอร์เซ็นต์ทายที่ 69 ใน rank Gold เราเนี่ยสูงกว่าคนอีก 69%ภายใน rank Gold ประมาณนี้ คือในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าจะทำตัวเลขบอกเปอร์เซ็นต์มาเลยว่าเราสูงกว่าอีกกี่เปอร์เซ็นต์ภายใน rank เดียวกันกับเรา เพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยตอนนี้เราใกล้แล้วกระโดดไป rank ต่อไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ คือไม่ได้มีบอกแค่ตัวเลขในเฉพาะ top 500 อย่างเดียวแล้วในอนาคตใน rank ทั่วไปอ่ะก็จะมีบอกเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ด้วย อันนี้ก็น่าทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะ อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมว่าหลายๆคนน่าดีใจนะอาจจะมีการ nerf Junkrat ในอนาคตครับ ซึ่งเป็นการ nerf ปืนหลัก เขาอยากจะ nerf ให้ hitbox ของระเบิด Junkrat เวลาที่มันกระเด็นโดนกำแพงแล้วเนี่ยมันค่อยๆเล็กลง อันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าเขาพยายามจะทำให้มันไม่โดนสแปมตายง่ายเกินไปแบบระเบิดกลิ้งๆอยู่เดินมาโดนแล้วตายอย่างเงี้ยแบบงงๆอ่ะคือระเบิดมันอย่างไรก็ไม่รู้ เขาพยายามจะลดสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นน้อยลง เขาก็เลยพยายามจะลด hitbox หลังจากที่มันกระเด็นโดนกำแพงแล้ว ถ้าเล็กลงแล้วแปลว่าระเบิดที่แบบกลิ้งๆทั่วพื้นเนี่ยมันก็จะโดนยากขึ้น เวลาที่คนเดินมาเราไม่เห็น ก็น่าจะทำให้ความน่ารำคาญของ Junkrat มันน้อยลงได้นะครับ ส่วนมาเมื่อไหร่ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นอะไรฮาๆเฉยที่แบบมีคนเสนอให้ทีมงานระเบิดแคสซิดี้อ่ะให้มันแปะติดเหมยเลยได้ไหมแบบว่าไม่ว่าเหมยจะอยู่ที่ไหนใน map อ่ะก็แปะติดเหมยเลย ติดเหมยคนเดียวพอแล้วก็บึ้มเหมยทิ้งไปเลยได้ไหมเขาก็เลยลองทำให้ดูครับว่าจะเป็นยังไง คือเลงลูซิโอนะ แต่ว่าระเบิดวิ่งไปหาเหมยทันที แล้วก็ตายหาไปเลย นี่มีคำถามผุดขึ้นมาเกี่ยวกับฮานามุระเกี่ยวกับ Temple of Anubis ว่าจะมีการเอามาใช้ประโยชน์อะไรอีกไหมในอนาคต ทีมงานก็เลยตอบว่าตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้ แต่เขาตั้งเป้าไว้ว่าเดี๋ยวแผนที่พวกนี้จะถูกนำกลับมาใช้อีกแน่นอน เพียงแต่ว่าจะเป็น game mode อื่นๆ ซึ่งไม่ใช่ 2CP แล้ว อันนี้ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมเชื่อเลยว่า map ของ 2CP อ่ะมันเป็น map ที่สวยอยู่แล้ว คือเราไม่ต้องไปออกแบบอะไรมากมายใหม่ก็ได้ เราสามารถเอากลับมาใช้ได้ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนโหมดการเล่นให้ไม่ใช่ 2CP ก็พอนึกออกปะแล้วก็อาจจะแต่งเติมเพิ่มเติมหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าตัว map โดยพื้นฐานแล้วคือมันสวยอยู่แล้วครับ ผมว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงด้วย อันนี้ก็คือน่าจะเป็นข่าวดีนะผมว่าเนื้อหาในคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ แล้วคุณมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับสมดุลฮีโร่ในซีซั่น3ตอนนี้บ้าง ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยเนาะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์ หรือหากคุณสมัครสมาชิก Donate Super Thanks มา คุณก็จะเป็นอีกแรงที่ผลักดันให้ผมทำคลิปต่อ รวมถึงชื่อของคุณก็จะได้ขึ้นเป็นผู้สนับสนุนอยู่ใต้คลิป และท้ายคลิปด้วยสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย